คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
คือรักแท
ขอนำคุณผ่านป้ระตูเวลา
แม้จะพังเราไม่ทิ้งกัน
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรัก เพราะความรักความห่วงใยและก็ความคิดถึง รายการด้วยรักจึงกลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งนะคะ ช่วงเวลาเดียวกันนี้ เช่นเคยค่ะ มาพร้อมๆกับสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ผลิตและก็สร้างสรรค์รายการนะคะ และดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุล ผู้ดำเนินรายการ อยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้ครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะคะ ก็มีสาระดีๆ และก็เรื่องราวคำพยานแต่ละท่านนำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย อากาศนั้นเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ อย่าลืมที่จะดูแลเอาใจใส่คนรักคนรู้ใจของคุณด้วยนะคะ แล้วก็อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถทำเพื่อเขาได้นะคะ ด้วยความรักและก็ความเป็นห่วงจากรายการด้วยรักค่ะเอาละค่ะ ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันต่อ ช่วงนี้เรามาทักทายกันด้วยเพลง เพลงนี้กันก่อนค่ะ
ความสัตย์ซื่อพระองค์ ทรงนำหน้าวันและคืน ทานพระกรพระองค์ปกป้องข้า สิ่งเลวร้ายใดๆไม่มีทางกล้ำกลาย พระหัตถ์พระองค์ทรงโอ อุ้มข้า ข้าร้องสรรเสริญแด่ พระเจ้า ความช่วยเหลือมาจากพระองค์ เสียงร้องสรรเสริญก้อง กังวาน ไม่มี ใคร นอกเหนือ พระองค์ พระผู้ช่วยของข้า
ในหุบเขาคนตาย ทรงฉายแสงของพระองค์ ให้ข้าได้เห็นและก้าวออกมา ข้าจึงเข้าไปใน พระนิเวศพระองค์ ข้าจะร้องถึงการสำแดง
คุณผู้ฟังคะวันนี้ก็มีเรื่องราวชีวิตจริงของบุคคลท่านหนึ่งนะคะหรือที่เราเรียกว่าคำพยานชีวิตเกี่ยวกับการทรงเรียกของพระเจ้าหลายคนยังไม่เข้าใจว่าการทรงเรียกของพระเจ้าหมายถึงอะไรเรามาฟังเรื่องราวชีวิตจริงที่เกิดขึ้นกับบุคคลท่านนี้ดูนะคะ บุคคลท่านนี้เกิดจากครอบครัวที่ไม่เป็นคริสเตียนรู้จักพระเจ้าเมื่ออายุสิบเอ็ดปีค่ะบ้านก็อยู่ใกล้กับคริสตจักรนะคะทุกอาทิตย์ จะได้ยินเสียงระฆังแล้วก็รู้สึกสงสัยว่าคริสตจักรเขาทำอะไรกันบ้าง วันหนึ่งก็ได้มีโอกาสเข้าไปแล้วก็เห็นเด็กนะคะเด็กๆกำลังร้องเพลงกันก็ได้เข้าไปร่วมร้องเพลงนะคะโดยเนื้อหาที่ร้องว่าคนปกติไม่ต้องการหาหมอแต่คนเจ็บนั้นต้องการหาหมอ พระเยซูไม่ได้มาเพื่อเรียกคนดีแต่มาเรียกคนบาปจงกลับใจเสียใหม่พระเยซูไม่ได้มาเพื่อคนดีแต่มาเรียกคนบาปเพลงเพราะมากและเขาก็ชอบร้องเพลงตั้งแต่นั้นมาชอบไปที่คริสตจักรนะคะก็ได้พบกับเพื่อนๆได้ร้องเพลงได้รู้จักพระคำของพระเจ้ารู้สึกสนใจแล้วก็มีความสุขนะคะ เมื่อเขาจบมศห้านะคะก็ได้มาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็มีคนแนะนำว่าให้มาที่คริสตจักรนะคะแล้วก็ได้ศึกษาพระคัมภีร์หลักข้อเชื่อและบทเรียนต่างๆจากศาสนาจารย์นะคะในที่สุดเขาก็ตัดสินใจรับบัพติศมาค่ะ ช่วงที่เขาเป็นอนุชนก็ได้มีโอกาสเข้าค่ายอนุชนภาคเจ็ดทั่วประเทศนะคะเขาก็ได้รับพระพรจากพระธรรมตอนหนึ่งที่เขามีความรู้สึกว่ามีภาระใจนะคะในพระธรรมอิสยาห์บทที่หกข้อที่แปดหลายท่านก็คงจะท่องได้นะคะบอกไว้ว่าเราจะใช้ผู้ใดไปและผู้ใดจะไปแทนเรา เขาก็มีภาระใจในการสอนระวี และหลังจากจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยแล้วพระเจ้าก็ทรงเรียกให้ไปทำงานที่โรงเรียนนะคะก็ได้มีโอกาสสอนคริสตจริยธรรมกับเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของพระเจ้า และเมื่อโตขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆนั้นได้เข้าใจถึงพระวจนะของพระเจ้าและได้รับหรือว่าเป็นรากฐานในการดำเนินชีวิตที่ดีในวันข้างหน้านั่นเอง เขา ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ทรงเรียกและเลือกให้เขามารับใช้พระเจ้าที่โรงเรียนแห่งนี้และพระเจ้าทรงมีพระคุณมากมายพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีในชีวิตของเขาเสมอ มีช่วงหนึ่งนะคะที่เขาเจ็บนะคะ เจ็บหนักเลยทีเดียว คือเขาเป็นมะเร็งในรังไข่ ขนาดรักษาก็รู้สึกท้อใจมาก ร่างกายของเขาก็อ่อนแอนะคะ ไม่มีความหวังนะคะ ก็มีพี่น้องได้อธิษฐานเผื่อแล้วก็หนุนใจในพระธรรมโยบ ก็ทำให้เขาได้รับกำลังใจขึ้น มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรคร้าย ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าประทานความเข้มแข็งและความอดทนให้กับเขา พระเจ้าทรงชำระโรคร้าย เขาขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงให้โรคร้ายนั้นออกไปจากชีวิตของเขา โดยการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ที่บนไม้กางเขนนะคะ เพื่อเราจะได้เป็นผู้ที่ใช้ได้สำหรับภารกิจของพระองค์ต่อไป ขอบคุณสำหรับกำลังใจและก็คำอธิษฐานของทุกคนนะคะ การหนุนใจ คุณฟังคะ พระเจ้าของเรานั้นยิ่งใหญ่ค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใด พระองค์ทรงอยู่กับเราด้วยเสมอ ขอให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์และยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์นะคะ
ถ้าหากว่าวันนั้นฉันไม่กล้าออกไปเจอ และหากว่าวันนั้นฉันไม่กล้าเดินออกไป ยังอยู่กับความผิดหวังเก่าๆ จนไม่ยอมเปิดใจ ก็คงไม่มีวันได้ชิดใกล้ กับความสุขใจที่ได้รับจากเธอ ทุกๆวัน ทุกๆคืน จากนั้นไม่ว่าจะนอนหรือตื่น ฉันจะมีเธอคอยเคียงข้างเป็นเพื่อนอย่างที่ไม่เคยได้จากใคร และยิ่งเดินร่วมทางด้วยกันทุกวัน ก็ยิ่งทำให้ฉันมั่นใจ ว่าเสี้ยวนาทีที่ฉันเองตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันไป จริงๆ ถ้าหากว่าวันนั้นฉันยังไม่เปิดประตู ไม่ยอมจะรับรู้เพราะไม่กล้าจะออกไป ยังติดกับความผิดหวังเก่าๆ ไม่ยอมที่จะเปิดใจ ก็คงไม่มีวันได้ชิดใกล้ กับความสุขใจที่ได้รับจากเธอ ทุกๆวัน ทุกๆคืน จากนั้นไม่ว่าจะนอนหรือตื่น ฉันจะมีเธอคอยเคียงข้างเป็นเพื่อนอย่างที่ไม่เคยได้จากใคร และยิ่งเดินร่วมทางด้วยกันทุกวัน ก็ยิ่งทำให้ฉันมั่นใจ ว่าเสี้ยวนาทีที่ฉันเองตัดสินใจ ตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันไป
บางทีชีวิตคน
จริงๆ
ก็เหมือนมีเส้นบางๆกั้นอยู่ บางทีความสุขความเสียใจ ก็อยู่ห่างกันเพียงเปิดกับปิดประตู
ทุกๆวัน ทุกๆวัน ทุกๆคืน ทุกๆคืน จากนั้นไม่ว่าจะนอนหรือตื่น ฉันจะมีเธอคอยเคียงข้างเป็นเพื่อนอย่างที่ไม่เคยได้จากใคร และยิ่งเดินร่วมทางด้วยกันทุกวัน ก็ยิ่งทำให้ฉันมั่นใจ ว่าเสี้ยวนาทีที่ฉันเองตัดสินใจ ตัดสินใจ และเสี้ยวนาทีที่ฉันยอมเปิดหัวใจ เปิดหัวใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันไป จริงๆ นะ มา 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 มา
คุณผู้ฟังคะการทรงเรียกของพระเจ้าเป็นการทรงเรียกที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับชีวิตของบุคคลท่านนี้ที่ได้เล่าเรื่องราวชีวิตของท่านให้กับเราฟังนะคะในช่วงต้นของรายการที่เราได้เล่าชีวิตของเขาหากเราฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าและทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแน่นอนค่ะพระพรของพระเจ้าไม่เคยขาดในชีวิตของเรานะคะให้เราแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงเติมเต็มสิ่งที่เราขาดถ้าเราแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าเราต้องเริ่มจากการศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าง่ายๆนะคะเพียงแค่คุณเขียนชื่อที่อยู่นะคะเขียนจดหมายส่งมายังรายการด้วยรักนะคะทางตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 เมื่อทางทีมงานได้รับจดหมายท่านแล้วเราก็จะส่งบทเรียนทางไปรษณีย์ส่งให้คุณถึงบ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็อยากจะแนะนำเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันตินะคะเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี นะคะหรือว่าจะส่งเมลติดต่อยังรายการด้วยรักของเราก็ติดต่อได้กับเข้ามาได้ที่ วี โอ พี โปรแกรม แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะหรืออยากจะพูดคุยกับเราก็เช่นเดียวกันนะคะกดมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ค่ะ คุณผู้ฟังคะอยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังด้วยพระคำตอนหนึ่งในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่ หกถึงเจ็ด นะคะ บอกกับเราว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องราวความปรารถนาทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้า ซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจ และความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์นะคะ คุณผู้ฟังคะไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไร อย่าให้เราหมกมุ่นกับปัญหานั้น หรืออย่าให้เราทุกข์กับมันนะคะ มีพระผู้ช่วยที่จะคอยช่วยเราเสมอ เพียงแค่คุณทอมใจของคุณลง อธิษฐานต่อพระเจ้า วางทุกอย่างต่อพระเจ้า ให้พระเจ้าจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ แล้วสันติสุขและปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดี น่าเสียดายนะคะ เวลาสำหรับรายการด้วยรัก เวลาหมดแล้วค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเราด้วยดีมาตลอดนะคะ ขอให้เราทุกคนได้รับการทรงเรียกที่มาจากพระเจ้า เพื่อที่เราจะทำภารกิจของพระเจ้าร่วมกันนะคะ ให้สำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ วันนี้ดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุล พร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รักกันมา ขอบคุณที่ให้ใจ ให้ฉันมีใครได้พอคิดถึง เมื่อวันนี้ถึงเวลา เมื่อวันนี้เธอจะไป เพราะเธอมีใครที่ดีกว่าฉัน เธอเอ่ยขอ อะไร แค่ไหนเท่าไร ฉันนั้นก็ให้เธอได้เสมอ เมื่อเธอคือรักของฉัน รักของฉันคือหัวใจ ได้เลยฉันให้เธอไป ไม่ต้องมีเหตุผล และนี่คือรักของฉัน รักของฉันคือการให้ ไม่ต้องสงสัยอะไร ชีวิตฉันใจฉันให้เธอ จากกันแล้วฉันจะยัง จดจำไว้ทุกเวลา ถึงในแววตาที่เคยให้กัน เมื่อวันนี้ถึงเวลา เมื่อวันนี้เธอจะไป เพราะเธอมีใครที่ดีกว่าฉัน เธอเอ่ยขอ อะไร แค่ไหนเท่าไร ฉันนั้นก็ให้เธอได้เสมอ เมื่อเธอคือรักของฉัน รักของฉันคือหัวใจ ได้เลยฉันให้เธอไป ไม่ต้องมีเหตุผล และนี่คือรักของฉัน รักของฉันคือการให้ ไม่ต้องสงสัยอะไร ชีวิตฉันใจฉันให้เธอ เมื่อเธอคือรักของฉัน รักของฉันคือหัวใจ ได้เลยฉันให้เธอไป ไม่ต้องมีเหตุผล และนี่คือรักของฉัน รักของฉันคือการให้ ไม่ต้องสงสัยอะไร ชีวิตฉันใจฉันให้เธอ
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 โทรศัพท์สองหกศูนย์หกสองเจ็ด สองหกศูนย์หกสองเจ็ดยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืม จ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการ ขอได้รัก พระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนานเพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนานเพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมัน รักแท้ใน พระองค์